ไม่อันตรายมันปลอดภัยนะไม่น่าจะแพ้แต่ว่าก็มีสิทธิ์แพ้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆการทานยาแก้ปวดให้ถูกต้องตามลักษณะในบางทีเขาเทียบตามน้ำหนักตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่ต้องทานเท่าไหร่
ใช่
นะคะเพื่อไม่ให้รับยามากเกินไปนะคะทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เตือนภัยเหมือนกันเกี่ยวกับอาหารการกินแต่ว่าเป็นก้างปลาก้างปลาที่บางทีเราไม่รู้เรากลืนเข้าไปตอนไหนมันอาจจะชิ้นเล็กหรือบางทีแบบกลืนๆไปพร้อมกับคำใหญ่ๆอาจจะเคี้ยวไม่ละเอียดนะ ก้างปลาไหลเข้าไปในท้องกลืนลงไปแล้วมันไปตำอยู่ที่ลำไส้ทำให้เกิดอาการติดเชื้อเจ้าตัวไม่รู้ทนปวดท้องเนี่ยหลายสัปดาห์คือเขาบอกปวดขนาดที่ว่าถ้ากดลงไปจับแค่นี้กดเข้าไปนะสะดุ้งเจ็บจนสะดุ้งขนาดนั้นทีเดียวนะคุณหมอต้องทำการผ่าตัดเอาก้างปลาออกมาดูกันหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเตือนกันนะคะภาพก้างปลานะที่ Facebook ดัง Drama Addict ออกมาเปิดเผยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ค่ะว่ามีหญิงรายหนึ่งอายุ 63 ปีกินปลาแล้วก้างเนี่ยมันติดเข้าไปนะทำให้ลำไส้ทะลุคนเฒ่าคนแก่ที่มีปัญหาการกลืนนี่ต้องระวังให้มากๆเลยก่อนหน้านี้เนี่ยหญิงคนดังกล่าวมีอาการปวดหลังค่ะปวดหลังมากปวดมา3 สัปดาห์ จนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมคืออาการปวดเนี่ยเขาปวดท้องด้านซ้ายแบบเจ็บๆเวลากดเนี่ยจะเจ็บจนสะดุ้งขึ้นมาเลยนะเขาก็แหมปวดท้องก็รับประทานยาหอมทานยาธาตุน้ำขาวอาการก็ไม่ดีขึ้นอาการปวดท้องด้านซ้ายมันก็หนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งนั่งหลังตรงๆไม่ได้อะต้องนั่งงอๆเอาไว้นะต่อมาวันที่ 29 พฤษภาคมช่วงบ่ายไปพบคุณหมอที่คลินิกก็พบว่าคุณหมอคลำท้องแล้วบอกว่าให้ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะเพราะว่ามันผิดปกติแล้วท้องคุณอะ หลังจากไปที่โรงพยาบาลคุณหมอก็ตรวจอย่างละเอียดพบว่าผู้หญิงรายนี้มีอาการติดเชื้อเม็ดเลือดขาวต่ำตรวจโรคทางสูตินารีไม่มีปัญหานะและยังหาสาเหตุไม่ได้เขายังไม่รู้ไงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าก้างปลาติดท้องติดอยู่ที่ลำไส้นะคุณหมอก็เลยให้พักที่โรงพยาบาลเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อก่อนเพราะเธอมีอาการติดเชื้อแล้วก็เม็ดเลือดขาวต่ำคุณหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อสั่งงดน้ำงดอาหารเสียบสายลงจมูกต่อเข้ากระเพาะเพื่อดูดน้ำย่อยกับลมออกมา จากนั้นวันที่ 31 พฤษภาคมคุณหมอส่งหญิงรายนี้ไปทำ CT สแกนอีกโรงพยาบาลหนึ่งผลปรากฏว่ากระเพาะลำไส้ข้างขวาอาจจะอักเสบแต่ว่าต้องรออ่านผลแบบละเอียดละเอียดนะแล้วก็ต้องมีการประชุมผลกับแพทย์ระหว่างรอผลถุงที่ดูดน้ำในกระเพาะขึ้นมาเนี่ยคือเขาบอกน้ำเนี่ยมันมีน้ำมากขึ้นสีเขียวเข้มฟองฟอดมีลิ่มเลือดออกมาเรื่อยๆแล้วก็มีลมเยอะจนถุงมันป่อง ต่อมาวันที่ 1 มิถุนายนเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มคุณหมอแจ้งว่าให้วันรุ่งขึ้นนะวันรุ่งขึ้นคุณต้องผ่าตัดทันทีนะ เพราะผลเนี่ยมันออกมาว่าเห็นชิ้นส่วนคล้ายๆกับก้างปลามันไปทิ่มทะลุลำไส้เล็ก แล้วก็อาจจะมีอาการอักเสบติดเชื้อมาจากสาเหตุนี้เนี่ยแหละ วันที่ 2 มิถุนายน เธอก็เข้าห้องผ่าตัดประมาณช่วงเที่ยงค่ะ แล้วก็ออกมาช่วงบ่าย 3:30 คุณหมอผ่าตัดเปิดหน้าท้อง เปิดลำไส้เล็กนำก้างปลา 2 ชิ้นที่ทิ่มลำไส้ส่วนล่างไปทางด้านหลังเนี่ยเอาออกมา แล้วก็ปิดแผลด้านในหมดแล้ว ก้างปลาเล็กๆทำให้เธอปวดท้องเกือบเดือน และก็ต้องผ่าตัด ล่าสุด หญิงวัย 63 ปีออกมาเล่าให้ฟังว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปกลืนก้างลงไปตอนไหน แต่ถ้าให้คิดเนี่ยว่าเป็นปลาชนิดไหนน่าจะเป็นปลากระพงกับปลาทับทิม ดังนั้นเนี่ยก็ขอเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ระวังกันไว้ด้วย ก้างปลาอาจเป็นมหันตภัยต่อสุขภาพค่ะ นี่ต้องปวดท้องนะ แล้วก็ เนี่ยต้องผ่าตัด
ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังกันนะคะไม่ว่าจะเป็นก้างปลาหรือว่าเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาที่เรานำเสนอข่าวกันไปคือเมล็ดกระท้อน
ใช่
ที่ปลายก็แหลมหัวก็แหลมท้ายก็แหลมนะคะนั่นก็คือกระเพาะลำไส้ทะลุเลยนะคะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ใช่